ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Shadow Flash อีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะมา พูดคุยกันในเรื่องของแนวทางการเล่น Oracle นะฮะว่ามีเทคนิคแบบไหนอะไรยังไงบ้างครับ เปิดหมดนะครับ ไม่มีกั๊ก นะ เพราะต้องการให้เหล่า Oracle ทุกท่านนะครับ พัฒนาฝีมือได้มากขึ้นและนำเทคนิคต่างๆ ไปใช้ได้นะครับ ทุกวันนี้ก็ ยังมีพระเก่งๆอยู่จำนวนน้อยอยู่ไม่กี่ กลุ่มนะครับ ค่อนข้างจะหาได้ยากนะครับ ก็เลยผมทำคลิปมา เปิดแนวทางให้เลยดีกว่า เราจะได้มี Oracle เทพๆจำนวนมากแล้วเราจะได้แบบเล่นกันได้อย่างสบายใจ จริงๆผมชอบสาย Assassin หรือ Shadow มากกว่า จริงๆผมชอบ Shadow มากกว่านะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาหรือเทคนิคผมขอเกริ่นนำก่อนนะครับว่าทำไมผมถึงมาเล่น Oracle เนื่องจากว่าตอนนี้ค่าพลังของบอสน่ะมันถูกปรับขึ้นสูงมากเลยนะฮะสูงเยอะมากจนผมแทบจะลง ตอนที่ผมเล่นแอดผมจนผมลงอะไรไม่ได้แล้วมันตึงมือไปหมดเลยครับพอไม่มีพระโล่ให้ด้วยครับไม่มีพระคอยโล่ให้หรือช่วยเหลือด้วย ก็เลยเลือกที่จะมาเล่นเองซะเลยนะครับเนื่องจากว่า Oracle นะครับ มี skill เอาตัวรอดที่หลากหลายนะค่อนข้างจะสูง ไม่ว่าจะเป็นการที่เราสามารถที่จะโล่ให้ตัวเองได้นะสามารถโล่ให้ตัวเองก็ได้ หรือใช้เป็น passive อาชีพนะครับ อมตะนะคือกลายเป็นดักแด้ตรงส่วนไหนเนี่ยนี่ไงนี่เจอแล้ว นะครับเมื่อได้รับ damage ถึงตายเราก็จะเข้าสู่สภาวะดักแด้นะครับเรียกได้ว่าแทบจะเป็นอมตะในช่วงที่อยู่ในดักแด้ แต่ถ้าโดน damage ซ้ำเราก็ตาย นอกจากโล่ตัวเองดักแด้แล้วเราสามารถที่จะใช้ heal ต่างๆพลิกแพลงตามสถานการณ์ได้นะ คนส่วนน้อย ก็ จะว่ายังไงดีล่ะ ไม่ใช่ส่วนน้อยส่วนใหญ่นะคนส่วนใหญ่จะใช้ฮิล ไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่วันนี้ผมก็จะมาเปิดหมดเลยนะครับว่าเทคนิคการเล่นในแต่ละดันของ Oracle แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งที่เรียกว่าการ Heal Counter นะเป็นยังไงนะผมจะไล่ไปตามลำดับของเนื้อหานะผมก็ได้จดเนื้อหาไว้แล้วว่าจะไล่ ไปทางส่วนไหนบ้างเพื่อให้อธิบายได้ไม่ สลับลำดับขั้นตอนนะครับผู้อธิบายก็จะได้ไม่งง ในส่วนที่อีกหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ status ต่างๆที่ ผมได้เลือกนะครับ ผมได้เลือก ว่าผมเล่นสายไหนสไตล์ไหนอะไรยังไงก็ เอาสไตล์ของผมไปดูกันก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของ status อุปกรณ์สวมใส่กันก่อนนะครับ มาดู offset ผมใช้เป็นชุดปีกมายานะครับแล้วแต่สไตล์การเล่นของแต่ละคนนะไม่มีถูกผิดครับคุณจะวางหมากหรือแบบวางแผนไว้ให้กับตัวละครของคุณยังไงนะ ได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดว่าทำไมผมถึงได้เลือกสไตล์นี้หรือเลือกสายนี้นะฮะ เพราะว่ามันเกี่ยวเนื่องกับการ heal counter ของผมด้วย heal counter คืออะไรนะฮะ heal counter คือการ heal สวนกลับในจังหวะที่ ฝ่ายศัตรูทำ damage ออกมานะฮะหรือบอส ทำการซัด damage ซัด skill หรือ damage หรือ damage เต็มจอ นะครับแล้วเราใช้การ heal สวนกลับไปในจังหวะระเบิดนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะลดความเสียหายหรือฟื้นฟู HP กลับมาให้เร็วที่สุด นั่นคือการ heal counter ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเห็นครับผมไม่ค่อยเห็น Oracle ที่ใช้เทคนิคนี้สักเท่าไหร่คือพบเจอได้น้อยมากพบเจอได้น้อยมากส่วนใหญ่มีแต่รอให้โดน damage ซัดก่อนแล้วค่อยเติมเลือดนะ เราสามารถที่จะฮิวต้านได้เดี๋ยวผมพาไปดูตัวอย่างนะครับ ถ้าคลิปนี้ไม่พอก็จะแบ่งเป็น EP 1 EP 2ว่ากันต่อเลยนะครับ ที่ผมเลือกเป็นชุดเซตนี้นะเกี่ยวเนื่องเพราะผมอยากได้critical นะครับ อยากได้เป็น critical อยากได้เป็น critical กับ damage critical นะครับและเกี่ยวเนื่องกับอะไรวงแหวน heal ครับเกี่ยวเนื่องกับวงแหวน heal ก็คือเรามองยาวๆไว้แล้ว ส่วนคลาส2ผมไม่ได้ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะมันก็เอาไว้ทำ damage นั่นแหละ <coughs> เนื่องจากวงแหวน heal นะในน่าเล่นนะครับคลาส3มันน่าเล่นนะ ถ้าเรามีอักขระครบนะครับวงแหวน heal ก็อยากให้มันไปเสริมวงแหวน heal ด้วยนะ ในส่วนของเถาวัลย์รักษาหรือเถาวัลย์รวดเร็วนะครับ เถาวัลย์รักษาก็ จะถูกอัปเกรดเพิ่มขึ้นไป เถาวัลย์รักษาคือ skill นี้นะครับเถาวัลย์รักษานะครับเมื่ออัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับหน้าตาก็จะอยู่นี่เหมือนเดิมช่องนี้เหมือนเดิมนะครับก็จะกลายเป็นเถาวัลย์อัปเกรดนะถึงขั้น3ก็อยู่หน้านี้อยู่ดีนะครับ ซึ่งเกี่ยวกับ offset ที่ผมเลือกมาเมื่อสักครู่นี้นะครับทำไมผมถึงเลือกที่จะ เลือกเป็นเซตชุดปีกมายานะครับเพราะผมอยากจะสนับสนุน skill ตัวนี้นะครับ คือมีการฟื้นฟูภายใน 2.5 วิฟื้นฟู HP นะ มันค่อนข้างจะเบานะครับค่อนข้างจะเบาแล้วก็ช้ามาเพราะมันจะค่อยๆเติมในระยะเวลา 2.5 วิเนาะ ฉะนั้นเมื่อผมต้องการใช้เทคนิคการ heal counter แล้วเนี่ย นี่คือ skill ที่ผมเรียงไว้ทั้งหมดนะ มาดูก่อนว่านี่คือค่อนข้างจะอันเนี้ย ที่ผมเซตตัวละครไว้ก็คือฮิวได้3คนแล้วก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับผมสัมผัสทีเดียวนะครับต่อให้เลือดเหลือไม่ถึง 5% เลือดจะเต็มหลอดทันที3คนนะครับเลือดจะเต็มหลอดทันที3คนเพียงแค่ผมสัมผัสปลายนิ้ว <coughs> ส่วนอันนี้ฮิว5คนนะครับแรงอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะเป็นที่การอัพ status ของผมด้วยนะครับทำให้มันแรงมากก็คือ ถ้าค่า HP ถ้าไม่ใช่ตัวละครที่ค่าพลังสูงกว่าผมจนเกินไปหรือระดับเท่ากับผมหรือต่ำกว่าผมลงมาก็จะเต็มหลอดทันทีนะเกือบ5คนนะครับเต็มหลอดทันทีกับ5คน ฉะนั้นส่วนตรงนี้มันเป็น 2.5 วินะครับค่อยๆฮิวเติมเลือด จะมีความช้าและก็มีความเบาผมก็เลยเลือกเป็นชุดปีกมายาเพื่อที่จะมา support ตัวนี้เอาไว้ใช้ในการ heal counter นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะฮิตกันเป็นพวกชุดDN ใช่ไหม มีชุดอะไรอีกนะผมก็ย่อยทิ้งไปหมดเลยด้วย มีหลายเซตนะครับ ชุดอุปกรณ์ ถ้าผมจำไม่ผิด อีก 2-3 เซตที่เหลือมันมีชุดหนึ่งที่เขาฮิตกันนะชุด DN อะไรสักอย่างที่จะให้ค่าต้าน critical นะผมจำได้นะเขาจะให้ critical ให้ความเร็วแต่มีต้าน cri มีความเร็วสูง ส่วนไป support skill ตัวไหนบ้างอันนี้ผมจำไม่ได้นะก็สามารถไปเปิดอ่านเองแต่ว่า ความเร็วสูงผมมีที่การ์ดอยู่แล้วครับการ์ดผมใส่การ์ดความเร็วสูงไป3ประมาณ2แถวกว่าผมใส่การ์ดความเร็วสูงไป2แถวกว่ากับต้าน cri ผม ไม่ได้ให้ความสำคัญสักเท่าไหร่นะครับ เพราะผมสายลง dungeon นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องการเลยก็คือ critical กับ damage critical เพื่อเสริมการฮิวให้มันรุนแรงและทรงพลังที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ อันนี้เป็นสไตล์ของผมนะฮะไม่มีถูกผิดนะครับเราเลือกสไตล์การเล่นของตัวเราเองได้เลย สมมติว่าคุณอาจจะเลือกเป็นเซตอื่นแต่คุณอาจจะไปเสริมด้วย status ทางด้านอื่นก็ได้อย่างเช่น <coughs> ถ้าเราใส่เป็นชุดไอ้ DN อะไรสักอย่างนั่นแล้ว ที่มันให้ความเร็วสูงกับต้าน cri ใช่ไหมคุณก็อาจจะไปเสริมกับที่พวกการ์ดหรือพวก ฮานาโกะหรือผลมายาแทนก็ได้เสริมมันไม่ใช่แค่ดูแค่ส่วนใดส่วนหนึ่งแต่ทั้งทุกส่วนรวมกันแล้วเฉลี่ยออกมา ได้อะไรยังไงบ้างนะครับ ส่วนเซตนี้ผมมีแนวทางชัดเจนนะครับว่า 1 ผมอยากได้ Critical 2 ผมอยากได้ Damage Critical 3 ผมวางแผนที่จะสนับสนุนนะผมวางแผนที่จะสนับสนุน วงแหวนฮิวของคลาส3ในอนาคตในกรณีที่เราได้อัคระแดง คลาส3มา หรืออัคระทองก็ได้แต่จริงๆในใจก็อยากได้อัคระแดงนั่นแหละเพราะว่าคลาส3ถ้าได้อัคระแดงมาแล้วมันน่าเล่นมากเลยครับยิ่งอัพถึง3ดาวนะอัคระแดงอ่ะ โหไหนจะโล่ได้ถึง5คนนะไหนจะสามารถโล่เพิ่ม มันสามารถที่จะชาร์จ skill อะทำให้เราที่จะโล่ได้เกือบ2รอบ และวงแหวน heal ก็จะมีอาการ heal ฉุกเฉินอีก การ heal ฉุกเฉินเนี่ยก็คือ เมื่อเลือดต่ำกว่า 30% นะจะมีไม่ใช่ดิ เมื่อเลือดต่ำกว่า หรือระดับต่ำมากๆอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูเลยดีกว่า ที่ผมเลือกเป็นชุดเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกับการที่อักขระในอนาคตนะฮะ มาดูในส่วนของคลาส3ตัวนี้นะครับ การรักษาส่วนเกินเห็นไหม ไม่ใช่ดิเมื่อกี้ที่สนับสนุนวงแหวนฮิวเนาะ นี่คือวงแหวนฮิวนะครับ สำหรับเป้าหมายที่มีเลือดต่ำกว่า 25% นะครับเพิ่มปริมาณรักษาขึ้น 30% แล้วผมมองว่า วงแหวนฮิวเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจนะครับมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดี และรับมือได้หลายๆสถานการณ์มากๆเนื่องจากเขาวางทิ้งไว้แล้วอยู่ได้ประมาณ 6-7 วินะครับวางทิ้งไว้อยู่ได้ประมาณ 6-7 วิ แล้วระดับนั้นก็คือมันเติมเลือดให้เพื่อนเราได้เรื่อยๆแล้วคุณลองจินตนาการว่าการที่เราเพิ่มระดับการรักษาหรือทำให้ skill มัน มีเอฟเฟกต์เพิ่มเนี่ย ให้มันแข็งแกร่งขึ้นนะครับหรือเอาออฟเซตมาบวกใส่รวมทั้งใส่อักขระให้มันด้วยแล้วอะไรต่างๆการที่เราวางไว้เฉยๆแล้วมันเติมเลือดให้เพื่อนเราได้อย่างมหาศาล นึกภาพเลยครับตราบใดที่อยู่ในวงเวทนี้ นะครับตราบใดที่อยู่ในวงเวทนี้บวกกับการฮิวฉุกเฉินนี้ ก็เป็นอะไรที่แบบว่า save ทีมได้ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ถ้าพูดถึงถ้าเอาไปเปรียบเทียบเหมือนในหนังการ์ตูนแอนิเมชันโอ้โหแบบ น่าจะ perfect อะ แล้ว อันนี้ถ้าเรา up ถึง3ดาวก็จะมีเรื่องของการ เป้าหมายเพิ่มเป้าหมายการรักษาเพิ่มขึ้นอีก3คนนะครับอันนี้ก็คือน่าจะเป็นในส่วนของ สำรวจเกาะนะครับเดินทางสำรวจเกาะ ทั้งสร้าง damage ใส่ศัตรูด้วย นะครับเพราะว่าผมกะจะใช้วงแหวน heal ในการ support ทีมในอนาคตถ้าได้อักขระพวกนี้มานะนั่นก็คือเป็นการวางแผนเอาไว้คือผมไม่ค่อยจะ เน้นในส่วนของการป้องกันเท่าไหร่ ผมใส่เป็นแม่นยำ critical critical แล้วก็ critical แม่นยำนะครับการ์ดป้องกันไม่ค่อยจะได้ใส่อันนี้เอามาใส่ชั่วคราวครับตัวนี้ เดี๋ยวพอได้เซตของราชินีน้ำแข็งครบผมก็คงจะจัดมาใส่แทน เป็น damage ทั้งหมดครับยัดเป็น damage ทั้งหมดนะก็จะไปเน้นในเรื่องของความเร็วสูงกับ damage critical เป็นสไตล์ของผมนะไม่มีถูกผิดนะครับทุกคนเลือกสไตล์ของตัวเองได้นะ ก็ถ้าไปที่ไปสายสมดุลได้ก็เป็นเรื่องที่ดีครับสายสมดุลก็คืออยู่ระหว่างกึ่งกลางอ่ะความสมดุลมันเป็นอะไรที่แบบว่าไป ได้ครอบคลุมอยู่แล้วนะครับ แบบ ไม่ได้โดดเด่นหรืออ่อนไปทางด้านใดด้านหนึ่งไปเลยอย่างเงี้ย สำหรับใครที่ไม่ได้หลบหลีกเก่งนะไม่ได้หลบหลีกเก่ง ผมก็แนะนำว่าเอาเป็นสายสมดุลก็ได้นะครับ เพิ่มความสมดุลให้กับตัวละครแต่เนื่องจากผมค่อนข้างจะมั่นใจ ในการหลบหลีกของตัวเราเองนะครับ โอกาสหลบรอดทุก skill ก็แทบจะ 95% ขึ้นอยู่แล้วนะครับ โอกาสหลบรอดทุก skill แทบจะ 95% ขึ้นอยู่แล้ว 5% เผื่อไว้เผื่อมีผิดพลาดหรือหลงลืมบ้าง ฝั่งนี้ผม เท่าที่หามาได้นะครับเท่าที่หามาได้มีความเร็วสูง2ชุดนะครับ กับแดงนิดหน่อย แล้วก็วางแผนว่าจะยัดการ์ด damage critical นะครับ เติมเข้าไปนะครับ ในอนาคตก็วางแผนจะเติมการ์ด damage critical ยัดเข้าไป ส่วนการ์ดป้องกันแทบไม่ได้ใส่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่หรอกนะครับมันไม่สมดุล แต่นี่คือสไตล์ของผม ก็เอามาให้ดูกันนะนี่ไม่ได้ความเร็วสูงและ damage critical เนื่องจากว่าค่า critical ผมสูงนะค่า critical ที่สูง นะการ์ด damage critical เนี่ย ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจก่อนว่า critical นะกับ damage critical คนละส่วนกันนะ เนาะเอามาดูในส่วนของ status ครับ critical เห็นไหม ลองแตะขึ้นมานะครับ critical นี้ก็คือการเพิ่ม damage ที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเรานะเขาหลังจากที่เราติด cri เนี่ยมันจะสร้าง damage หรือการรักษาเพิ่มขึ้นนะการรักษาก็เพิ่มขึ้นด้วยนะ นี่คือส่วนของการ critical ติด cri ก็คือบวกการรักษาขึ้นไป 150% แล้วค่อยมาดูในส่วนของ damage critical มันต่างกันที่เพิ่มคำว่า damage เข้ามาไม่ใช่แค่ critical เฉยๆ มันก็จะบวกต่อจากที่เรามีอีกนะครับ ไอ้ที่เราทำไป 150% เห็นไหมเนี่ย มันก็จะเพิ่มไปอีก 29% นี่คือส่วนที่เรา เท่าที่แต้มเราหรือเท่าที่เราจะหาทรัพยากรมาสวมใส่ได้อะ เพื่อเพิ่ม status ตรงนี้มันจะบวกต่อจากอีก 150% คือบวกเพิ่มขึ้นไปอีกคือมันสนับสนุนกันนะครับ เมื่อค่า critical เราเยอะ damage critical เราก็มาหนุนกันมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นไปอีก ถามว่าแล้วก็ผมไม่ได้เอาเป็นการ์ดบล็อกลด damage อะไรเลยนะเพราะว่าถ้าค่าบล็อกของผมมาดูค่าบล็อกของผมก็ได้ ผมไม่ได้ใส่ค่าบล็อกค่าอะไรเลยนะเพราะว่า เราเน้นเทคนิคอ่ะคือ Oracle เนี่ยมัน skill และอะไรมันหลากหลายมันที่มันช่วยให้เรารอดแต่มันเยอะนะครับผมก็เลยเน้นเป็นเทคนิคมากกว่านะครับ โอกาสบล็อกของผมแค่ 35% เองครับต่ำเตี้ยนะฮะต่ำเตี้ยเรียก 35% ถึงใส่การ์ดบล็อกลด damage ไปนะครับ ก็โอกาสใช้ประโยชน์จากมันค่อนข้างต่ำนะเนื่องจากผมโล่ให้ตัวเองได้อยู่แล้ว เราโล่ให้ตัวเองได้เราแปลงร่างได้เรามีโล่ฮานาโกะ เรามีดักแด้อมตะแล้วเราสามารถที่จะ heal counter ได้อีก เทคนิคหลายๆอย่างที่จะช่วยให้เรารอด ในส่วนของการ์ดบอกแค่นี้นะ ส่วนของผลมายาไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากครับตัวหลักถ้ามีผล มายาสีแดงหรือตัวไหน status หลักเราใส่เป็นจิตใจนะครับเราต้องการค่าจิตใจที่มากนะครับเพราะว่า skill สิ่งที่จะเสริม skill ของเราให้ heal แรงขึ้นก็จะมี ค่าจิตใจค่าจิตใจค่า critical damage critical ค่าแม่นยำ นะครับพวกนี้ส่งเสริมให้เรา heal ได้แรงขึ้นทั้งสิ้นนะครับ ใส่จิตใจเป็นตัวหลักเสริมของการ heal แล้วก็ได้ต้าน cri ด้วยนะฮะ ผมใส่เป็น critical รองลงมานะ ที่เหลือก็เพิ่มค่า HP ให้กับตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับสักนิดหนึ่งไม่นิดหรอกให้เยอะอยู่ ส่วนการอัพก็คงจะอันนี้ผมไม่ได้มาอธิบายเรื่องของระบบผลมายานะระบบผลมายาผมจะทำคลิปแยกออกไปอีกต่างหากอันนี้แค่ดูภาพรวมคร่าวๆนะครับ ส่วน rune นะครับไม่ต้องเลียนแบบดีกว่านะครับ rune ไม่ต้องเลียนแบบดีกว่า <laughs> ใส่ให้มันสมดุลกันนะ rune ใส่ให้มันครบทุกชนิดครบทุกประเภทและสมดุลกันก็พอ ไปดูส่วนของฮานาโกะครับไปดูกันในส่วนของฮานาโกะ ผมเลือกเป็น น้องกระดิ่งลมอ่อนนุ่มนะครับเพราะผมก็หนึ่งอยากได้ damage critical นะครับอยากได้ค่า damage critical ก็อัดมาซะเต็มที่เลยนะครับอีกนิดนึงถ้าอัพถึงเลเวล12ได้ก็ปลดล็อกไปต่อได้นะ ในค่า damage critical นะแล้วเอฟเฟกของน้อง กระดิ่งนะครับ มาดู อันนี้เป็น skill ติดตัวเนาะ ป้องกันกายภาพสูงขึ้นเมื่อได้รับแม่นยำช่วงรวมร่างนะครับแต่มาดูในส่วนของ skill ดูซิเอฟเฟกเพิ่มเติมนะครับมาดูส่วนของเอฟเฟกเพิ่มเติมนะครับ ตั้งแต่ดอกออกดอก ที่4ขึ้นไปเนี่ยเราจะได้ป้องกันเวทเพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้ 24,000 แต้ม ถ้า5ดอกก็จะเป็น 27,000 แต้มถ้าเราอัพถึง6ดอกได้นะครับเอฟเฟกเพิ่มเติมก็จะได้เป็นค่าป้องกันเวทเพิ่มขึ้น 30,000 แต้มนะครับรับมือข้อความนี้ระบุชัดเจนนะครับว่ารับมือกับ damage เต็มจอนะครับแจ้งไว้ให้แล้วนะ ก็ damage เต็มจอเนี่ยก็ต้องไปในเรื่องของการป้องกันเวทกับต้าน cri นะครับ ก็แล้วแต่สายเราก็ใส่ต้าน cri แต่ใส่พวกค่าการ์ดบล็อกค่าบล็อกอะไรต่างๆก็ได้แต่สำหรับผมแล้วก็ ถ้าลงในระดับที่ค่าพลัง ถึงเกณฑ์นะถ้าผมลงในระดับที่ค่าพลังถึงเกณฑ์นะผมบอกเลยไม่จำเป็นที่ผมจะต้อง ไปใส่พวกค่าป้องกันอะไรมากมายนะครับ เพราะค่าพลังถึงเกณฑ์ผมรับมือไหว แต่ทุกวันนี้ที่ลง arena นรกห้วง11เนี่ยบอกเลยว่ามันเกินกว่าเกณฑ์มาก เกินไปเยอะเลย นะครับปัจจุบัน arena ห้วงนรกชั้นที่11ต้อง 7.5 นะวันที่ผมลงคลิปนะวันเดือนปีพศนี้นะ ชั้นที่11เนี่ย จะต้อง 7.6 7.7 ขึ้นถึงจะรับ damage เต็มจอได้ตอนนี้ผมยังไม่ถึง 7M เลยฉะนั้นก็คือผมยังมีระยะห่างระหว่าง บอสด่าน11อยู่ที่ประมาณ 5-6 แสนนะครับ 5-6 แสนที่ผมต้องรับ damage สู้กับบอสซึ่ง เดี๋ยวจะไปสาธิตให้ดูนะครับว่าการรอดของ Oracle ใช้แบบไหนยังไงบ้างหลายรูปแบบเลย ก็มีทั้งสาธิตอันไหนไม่มีคลิปสาธิตก็อธิบายเอา ผมเลือกเป็นตัวน้องกระดิ่งเนื่องจากว่าผมต้องการเอฟเฟกต์กับรับมือ damage เต็มจอนะครับผมต้องการเอฟเฟกต์ตัวนี้เสริมเพิ่มขึ้นมาเนาะ ในส่วนของการป้องกันกายภาพอะไรเราก็ได้มาด้วย กายภาพที่สูงขึ้นนะ แล้วก็ได้ damage critical ซึ่งเป็น status หลักของเขานะครับประมาณนี้ นี่คือสไตล์ของผมนะครับทุกคนมีสไตล์เป็นของตัวเองไปเลือกเอาได้เลยแต่ผมก็มีเหตุผลรองรับ ไปดูในส่วนของคลาส1เข้าเนื้อหาของ skill กันเลยดีกว่า นะครับ การจัด skill ของผมจะจัดไว้ในรูปแบบนี้นะครับจำหน้าตาและลักษณะของเขาเอาไว้ให้ดี มาดูว่ามี skill อะไรบ้างหน้าหนึ่งคุ้มกันทรงพลังนะครับมาดูในส่วนของ ก็จะเป็นโล่คุ้มครองชีวิตอัปเกรดนะครับ ใส่เอานำมาใส่ในส่วนของ skill แรก skill ที่2เป็นออร่ารักษานะครับ ลำดับการกดของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะ ลำดับการกดของผมก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับผมจะเอาโล่2อันมาไว้คู่นี้ก่อนเนื่องจากสะดวกต่อการกดนะครับโล่1กับโล่2เนาะ โอ้ยหลายมืออะไรเนี่ย อันที่2เป็นออร่ารักษานะครับค่าส่วนเกินที่รักษาขึ้นไปที่รักษาเกินขึ้นไปก็จะกลายเป็นโล่ให้นะฮะ ถ้าเลือดเต็มอยู่แล้วแล้วเราอัดเข้าไปเนี่ย แล้วเราเป็นคนที่หิวแรงอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าโล่เนี่ยเต็มแถบเลือดนะครับโล่เต็มหลอดแน่นอนนะครับ ถ้าติดครินี่เต็มหลอดแน่นอนถ้าไม่ติดคริก็อาจจะมีอยู่ที่ 80-90% นะครับ คลาส1นะครับสไตล์การเล่นที่เรียง skill ไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่า ลำดับการใช้ของผม มาดูนะ ผมจะใช้ป่าฟื้นคืนตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเป็น ตัวฮิว หลักนะ ไล่ไปตามลำดับเลยนะครับถ้าตัวนี้ฮิวได้3คนนะครับสัมผัสทีเดียวก็เต็มหลอดนะ มัน cooldown แค่9วินะครับ cooldown แค่9วินาที ทำให้ว่าเราสามารถที่จะใช้ได้เรื่อยๆนะใช้ได้เรื่อยๆถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ใช้ตัวนี้เป็นหลักก่อนนะครับถ้าไม่พอเราค่อยขยายมาใช้ตัวนี้เพิ่มนะครับมันเรียงตามลำดับผมเรียงตามลำดับเวลา cooldown ของ skill นะ ส่วนอันนี้ก็คือ5คนแบบแรงนะ heal 5คนแบบที่แรง ก็จะแรงกว่า skill เถาวัลย์นะรักษามันก็จะแรงกว่า skill เถาวัลย์รักษาตัวนี้ heal ได้5คน แล้วก็เกือบเต็มด้วยนะครับผมจะไล่ไปตามลำดับก่อน จะไม่กดรัวทีเดียวนะคุณต้องดูจังหวะการที่เลือดมันเด้งขึ้นเด้งลงด้วยอ่ะ เดี๋ยวถ้าคลิปมันนานไป ก็อาจจะแบ่ง EP นะครับหรือไม่ผมว่าถ้าลากยาวทีเดียวไม่น่าพอแล้วแหละเอาเป็น EP 1เลยแล้วกัน เดี๋ยวพอจบของคลาส1เนี่ยผมจะเอาเป็น EP 1แล้วกัน แบบนี้ดีกว่า มาดูรูปแบบการเล่นครับคือ โล่เนี้ย standby ไว้นะครับโล่ตัวนี้ standby ไว้นะครับเราจะใช้โล่นี้เป็นหลักนะครับ โล่ cooldown 9วิเนี่ยใช้เป็นหลักเลยนะในการไม่ว่าจะเติมให้แท้งหรืออะไรแล้วแต่นะ ส่วนตัวนี้ผมจะไม่กดพร่ำเพรื่อนะผมจะไม่ให้โล่พร่ำเพรื่อผมจะให้ตามสถานการณ์ที่มองว่าเฮ้ย skill นี้หลบยากคนเนี้ยมีพฤติกรรมการเล่นที่แบบว่าหลบไม่ค่อยได้ ท่านี้คนนี้น่าจะตายก็อาจจะต้องเสริมโล่ตัวนี้ไปให้หรือบางที การเติมโล่ให้แท้งนะครับการเติมโล่ให้แท้งตลอดเวลาผมจะใช้แค่ skill โล่9วิเท่านั้นนะครับ ทั้งฮิวเลือดและให้โล่ด้วยนะครับจะใช้ตัวนี้เป็นหลักนะครับ จะ ส่วนโล่อีกอันผมจะไม่ให้พร่ำเพรื่อนะ โล่ตัวนี้ผมจะเก็บไว้ยามฉุกเฉินเท่านั้นเนื่องจากมีระยะเวลา cooldown ที่ค่อนข้างยาวนานนะถ้าไปกันหมดเลยไม่เหลือโล่เลยคือไม่ไหว ตัวนี้9วิ cooldown 9วิเสร็จปุ๊บพักประมาณ 2-3 วิกลับมาใช้ได้อีกนะโล่ให้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆนะฮะ ดูความจำเป็นด้วยเราจะไม่โล่แล้วก็ไม่ฮิวพร่ำเพรื่อนะ อันนี้ โล่ที่1นะครับ standby นะครับโล่ที่2นะครับใช้ได้เท่าที่ต้องการนะครับตามสถานการณ์และต่อเนื่องความต่อเนื่องนะโล่ให้ตัวเองก็ได้ก็ดีนะครับ มาดู skill ลำดับที่3นะ ตัวนี้ป่าฟื้นคืนนะครับ heal ได้3คนนะครับ heal ได้3คนแล้วด้วยการอัพ status ของผมเนี่ย ที่เคยได้กล่าวไปต้นคลิปนะว่าการกดทีเดียวก็คือเต็มหลอดแน่นอนนะครับของผมนะกดทีเดียวเต็มหลอดต่อให้เลือดคุณจะเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม3คนนี้คือเต็มหลอดแน่นอนนะฮะ ก็ดูว่าถ้าเราใช้ฮิวตัวนี้แล้วจบแล้วก็ไม่ต้องไปเสริมหรือซ้ำอะไรอีกแล้วนะครับ ก็จะใช้ผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นหลักเนาะเพราะมันจะ cooldown แค่9วิ ส่วนตัวนี้ มาดูส่วนตัวนี้ก็ถ้า skill ที่3มัน heal ไปแล้วแล้วเกิดสถานการณ์ที่เพื่อนได้รับบาดเจ็บอีก ก็จะมาใช้ตัวนี้แทนนะครับ เนื่องจากมีระยะเวลา cooldown ที่เพิ่มขึ้นหรือลงมา ผมจะเรียงจาก cooldown น้อยสุดไปมากสุดนะ ในกรณีที่เราใช้3และ4แล้วเกิดสถานการณ์ต่อเนื่องนะเพื่อนโดน damage ต่อเนื่องเลย หลบก็ไม่พ้นหลบแล้วก็ไปโดนอีกนะครับหลบอันนึงไปโดนอีกอันนึง ก็ต้องวนมาที่ skill ที่5นะครับเพื่อเติมหรือเสริมให้ แต่ถ้า skill ที่4มันจบสถานการณ์มันจบแล้วเราก็นิ่งไว้นะเราไม่ใช้พร่ำเพรื่อ ฉะนั้นผมจะ run skill อยู่ในรูปแบบสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับผมจะ run skill อยู่ในรูปแบบสามเหลี่ยมนี้ เท่านั้น เห็นไหมผมจะ run อยู่สามนี้เป็นสามตัวนี้เป็นหลักแล้วโล่หนึ่งโล่สองเนี่ย โล่หนึ่งก็ standby ไว้นะครับโล่สองก็ใช้ได้เท่าที่ต้องการ ก็ดูจังหวะดีๆครับควรใช้เวลาไหนยังไงประเมินด้วย นะพอสาม skill นี้มัน run กันอยู่มันจะทำให้เรามี skill พร้อมใช้ต่อเนื่องนะครับลดโอกาสที่ว่าติด cooldown หมดนะครับลดโอกาสที่ติด cooldown หมดแล้วแบบว่า ไม่เหลือ skill ไว้ใช้เลยแล้วเกิดโดนดอกที่ skill แบบซัดเข้ามาอีกก็คือตายกันหมดนะ นี่คือรูปแบบของคลาสที่1เดี๋ยวจบคลิปนี้เอาเป็น EP 1แล้วกัน แล้วถามว่าเฮ้ยแล้ว skill นี้ล่ะดูแลใบไม้ร่วงโรยก็น่าใช้นะครับมาดูคุณสมบัติของเขากันนะครับใบไม้ ร่วงอัปเกรดนะครับ ฮิวเพื่อนร่วมทีม1คนฟื้นฟู HP ให้เป้าหมายอยู่ที่ เปอร์เซ็นต์ตามตัวเลขที่เห็นนี่แหละแต่ฮิวครั้งนี้เขา เสริมด้วยนะ heal ครั้งนี้เสริมด้วย critical นะครับเสริมด้วย critical 2,500 แต้มนะฮะ ก็คือฮิวแรงขึ้นก็คือติด cri แน่ๆนะครับติด cri แน่ๆค่า cri มันสูงขึ้นนะฮะ ก็คือ1คนนี่แทบเต็มหลอดอยู่แล้วนะครับ1คนคือเต็มหลอดอยู่แล้วข้อดีของเขาก็คือจะ cooldown แค่5วินะ cooldown แค่5วิ แล้วก็เสริมด้วย cri แล้วทำไมผมถึงไม่เอาล่ะ ทั้งที่ cooldown แค่5วิแถมก็เต็มหลอดได้อีก ที่ผมไม่ได้นำไปใช้เพราะผมต้องการฮิวหมู่ซะมากกว่า ถึงแม้ว่าตัวนี้ที่ผมเลือกไปใช้ในป่าฟื้นคืนนะครับจะ cooldown นานกว่าถึง4วินะ ตอนนี้ cooldown อยู่ที่9วินะครับอาจจะลดลงมา 0.6 ให้ผมเพราะว่าผมใส่การความเร็วไว้ ตัวนี้ cooldown อยู่ที่อะไร5วิหรือ4วิมันก็ฮิวได้ครับแต่ว่าเนื่องจากการวางระบบการใช้ skill ของเรามัน run ต่อเนื่องอยู่แล้วไง แล้วเกิดบางทีเราชอบใช้ skill หมู่มากกว่า เพื่อที่จะเติมให้เลยนะครับ จะคนเดียว 2 คนหรือ 3 คนผมเติมให้ทันทีเต็มหลอด ถามว่าเต็มหลอดเหมือนกันไหมอันนี้ผมก็อัพให้เต็มหลอดได้เหมือนกันนะครับ ได้ 3 คนด้วย 3 คนในที่นี้ 700%บวกกับอีก เสริมด้วยอะไรฮะ รักษาฉุกเฉินเนี่ยคุณมาดูนะมี heal unit ที่มีต่ำใครที่เลือดต่ำกว่า 25%นะจำนวนในการ heal เพิ่มขึ้น 30% ถึงได้บอกว่า เต็มหลอดนะครับ ถึงได้บอกว่าเต็มหลอด ตัวนี้เสริมด้วย cri นะครับ แต่ว่าไม่ได้มี heal ฉุกเฉินเนาะเสริม cri เฉยๆฉะนั้นตรงนี้ได้ 3 คนนะครับ พร้อมกับสถานะรักษาฉุกเฉิน ทำให้เลือดคุณต่ำยิ่งเลือดคุณต่ำกว่า 25% ลงไปนะครับ บวกเพิ่มอีก 30% ถึงได้บอกว่าสัมผัสทีเดียวแทบจะเต็มหลอดนะครับ แทบจะเต็มหลอด มันก็เลยกลายเป็นรูปแบบ skill อย่างนี้นะครับ อันนี้ heal 3คนนะครับ heal 3คน 9 วิเต็มหลอดนะครับ heal 5คน heal 5คนนะครับ heal 5คน2.5 วิ ตอนนี้ผมได้เสริมด้วย offset มันเข้าไปทำให้มันก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็ฮิว5คนเช่นเดียวกันนะครับ ก็เกือบเต็มหลอดนะครับประมาณ 80-90% ถ้าจากเลือดเกือบหมดนะ ถ้าวน skill อยู่ 3 อันเนี้ยสามเหลี่ยมเนี่ยวนอยู่เนี่ย ไล่ cooldown ดีๆนะครับ เราไม่ใช้พร่ำเพรื่อนะลดนิดลดหน่อย ถ้าลดไม่ถึง 5%นะไม่ต้องไปกดพร่ำเพรื่อนะฮะ คุณไม่ต้องไปใช้ก็ได้นะ เอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็ได้ ลดนิดลดหน่อยลดมาแค่ 4%ลดมาแค่ 5%เนี่ยแต่ถ้าลด 10%ก็เติมให้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าลดไม่ถึง 5%ไม่ต้องไปกด skill ให้เปลือง เนาะไปต่อได้ ก็ประมาณนี้ในส่วนของคลาสที่ 1 เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปนี้เป็น EP 1 นะครับ เพื่อที่จะให้มันไม่ยาวจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ EP 2 แล้วกัน